สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาพบกับแอดฟ้าในคลิปนี้ เลขออกบ่อยวันเสาร์ข้างแรม แอดฟ้าไปเก็บสถิติมาให้นะคะ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ตรงกับแรม 7 ค่ำ เก็บสถิติมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ชุด 2 ตัวก็จะได้เลขนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ชุดแรกค่ะ 21 38 42 44 43 54 77 05 89 67 23 สุดท้ายค่ะ 10 เดี๋ยวมาดูสถิติที่ออกบ่อยวันเสาร์ข้างแรมของชุด 3 ตัวค่ะ ชุดแรกค่ะ 410 412 413 411 416 842 544 489 405 840 102 810 510 677 977 ค่ะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางนะคะ ใครชอบตาม ใครไม่ชอบผ่านได้เลยค่ะ รับชมคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องแอดมินฟ้า channel ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกรางวัลใหญ่ สวัสดีค่ะ